โอเคครับ กลับมาแล้วก็ โอ้ โอ้ มันเหมือนจะเบลอให้ด้วยนะ อืม ก็ยังแหลกๆนะ ทำยังไงดี อันนี้ก็ดูโอเคขึ้นมานิดนึง แต่คิดว่า shader แรกโอเคสุดนะ ตัวนี้ เราจะไม่เรื่องมากนะคะในการอัดคลิป เพราะว่าให้มันมี shader เล่นดีกว่านะ แต่อันนี้มันค่อนข้างมืดอะ shader เนี่ย มีท็อตไม่เหมือนไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเอา shader ออกดีสุดนะครับ พีเอ็มหายไปเลย ไปดู ว่า หลังปีใหม่มาแล้วจะอัพไหมคลิป ถ้าสมมติว่าพี่อยากอัพคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการ มาบอกกันแล้วกัน อืม นานเหลือเกิน สี่ห้าเดือนไม่ลงคลิป โอเคครับ อ้าว เราลืม โอเค เดี๋ยวเราครับตรงนี้เลย แบบเร่งด่วน ปึ๊บ สามอัน ขุดออก ปึ๊บ ไปครับ ขุดต่อ ก็จะขุดกันไปยาวๆเลยนะ part นี้เป็น part นี้และอีกหลายๆ part เป็นการลงเหมืองนะครับ อืม ว่าเดี๋ยวจะเอา mod pack หรือก็ mod อื่นๆนะมาใส่ด้วย เพื่อเพิ่มให้มันมีอะไรมากขึ้นนะครับ เวลาเล่นปกติเราไม่มีไอตัวอัดคลิปเนี่ย ก็คือเล่นเล่นได้อยู่นะ ใส่ shader ไม่ lag เลย ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมัน lag อาจจะต้องเก็บเงินประกอบคอมใหม่ละเมื่อไหร่จะถึง มันอยู่ วาย เท่าไหร่แล้ว คาดว่าน่าจะอีก อีกนาน จะเจอหรือเปล่า นั่นคือปัญหาใหญ่เราต้องเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นว่าจะเจอ ในเร็วๆนี้ ขุด โอ้โห ขุดมาค่ะ จน <laughs> ขุดมาจนจะแตกแล้ว ยังไม่เจอเลย เรียบร้อยนะครับ อันหนึ่ง เราจะขึ้นไปตอนที่ เอ่อ pickaxe ใช่ไหม pickaxe หมดไปสามอันนะครับ เราจะขึ้น เราจะ เราจะไปทำอย่างอื่นบ้าง ที่เราต้องหาลำดับต่อไปก็คือ ตัวหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะ พอเราเจอหมู่บ้านวิลเลจเจอร์เนี่ย เราจะทำฟาร์มปั๊มเหล็กนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งขุด มีเหล็กแล้วจะสบายนะเกมนี้ ถ้าจำไม่ผิด Iron Golem Snow Golem ป่ะเข้ามา หนึ่งจุดสองจุดห้า Iron Golem เข้ามาเวอร์ชั่นไหนวะ จำไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ดิ Iron Golem เข้ามา หนึ่งจุดสองจุดห้า ป่ะ เออ เกมที่เบต้ายาวนานที่สุดในโลก อันที่สองใกล้ไปแล้วนะครับ ใกล้แล้ว การเรียนเป็นไงบ้างทุกคน โอเคปะ แต่คือส่วนตัวนี่รู้สึกว่า คือเรียนออนไลน์อะแบบ ถ้าถามว่ามันดีไหมมันดีตอนสอบบางวิชานะ แต่แบบว่า เหมือนแบบ ถ้าถามเรื่องความรู้อะ คือแม่งแทบไม่ได้เลยเว้ย เออ แต่ก็ชอบ อย่าเพิ่งเปิดเลย เรียนออนไลน์ต่อไป เขาบอกว่าคลัสเตอร์ใหม่จะเข้ามานะครับ โอมิครอน คลิปนี้นี่อัด อัดไว้นานแล้วนะ อันนั้นจะพูดแต่เรื่องเก่าๆนะครับ อันคลิปนี้นี่อัดตอนที่ยังไม่ปีใหม่เลย <laughs> ยังอยู่ปีหกสี่อยู่เลยนะครับ คลิปนี้อัดไว้ตอนปีหกสี่ ลงตอนปีหกห้า เฮ้ย หรือปีนี้ปีหกห้าวะ แล้วปีหน้าหกหก เออ เราสับสนแล้วครับ คลิปนี้คงได้ชื่อคลิปว่า pickaxe สามอันนั้นยังไม่พอ <laughs> ได้ชื่อนี้แน่นอน แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่า ให้ดูดิ เราขุดแบบ สาม สามบล็อกนะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะช้านะครับ แต่ผมเน้นแบบเดินสะดวกไง เราจะทำโรงปั๊มหินด้วย แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ต้องได้ไอรอนก่อน อ๋อ ใช่ใช่ เรื่องไอ้นี่มาปีหน้านะ อนิเมะอะ เรื่อง Overlord สอง เอ้ย ภาคสี่ปะ เออ ภาคสี่ หมดแล้วนะคะ ไปขึ้น ขึ้นบ้านกัน กลับบ้าน จบคลิปนะคะ คลิปนี้ มีแค่นี้เลยนะครับ คลิปนี้ ลงเหมืองอย่างเดียว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันจนจบนะ ก็ไม่ครับ ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่หรอก เอาจริงๆแล้ว แต่ก็อยากทำนะครับ แต่ก่อนดูพี่เอ็มมา พี่เอ็ม พี่แท็ก แต่คนที่ดูจริงๆเนี่ยคือพี่เอ็มนะ อุ๊ย โอ้ อ๋อ เหมือนเราวางไว้อย่างเงี้ย แล้วก็วางอันนี้ไว้นะ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยเจ๋งนะเนี่ย อืม เหมือนเขาแยกไอเทมไว้ให้เราด้วยนะ โอเคเลย โอเคเลย ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ